พระอภัยมณีก็ชมแล้วก็บอกว่าขนงเนตรเกศกรอ่อนสะอาดขนงแปลว่า ขนงแปลว่า คิ้วเนตรแปลว่า ตาขนงเนตรเกศเกศแปลว่าผมหรือขนนะคะ แต่เดิมเลยหนูเป็นเด็กบ้านนอกเลยค่ะก็โอกาสทางการศึกษาหรือทุนทรัพย์ค่ะค่อนข้างที่จะขาดแคลนค่ะโอกาสที่จะได้เรียนต่อในระดับปริญญาตรีหรือว่าเรียนในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะลำบากตอนนั้นยังไม่มีความคิดว่าจะทำงานเพราะว่าคิดว่ายังไงยังไงตัวเองก็ต้องเรียนค่ะจะต้องมีวุฒิติดตัวให้ได้เลย ได้ทุนมทส.แล้วเรียกว่าชีวิตดีขึ้นมากๆเลยค่ะหนึ่งเลยก็คือไม่ต้องรบกวนพ่อแม่แล้วก็คือพ่อแม่ไม่ต้องลำบากเพราะหนูแล้วนะแบ่งเบาได้เยอะเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Will I Am รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับบุคคลที่ได้รับโอกาสทางการศึกษาจากทุนการศึกษาพระราชทานมทส.ทำให้พวกเขาเหล่านั้นได้เดินทางตามความฝันที่ตนเองต้องการค่ะ และวันนี้นะคะ บุคคลที่เราจะพาไปรู้จักนั้น ปัจจุบันเขารับราชการครูค่ะ จากการที่ได้รับทุนพระราชทานมทส.แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้นั้นไม่ใช่ง่าย ๆ เลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวจินจุฑาศรีสงฆ์ค่ะนักเรียนทุนพระราชทานในโครงการมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทส.รุ่นที่ 1 ค่ะปัจจุบันรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการค่ะสอนวิชาภาษาไทยค่ะชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีที่ 3 แล้วก็ 4 ค่ะ
จินจุฑาศรีสงฆ์หรือแป๋วแหววจากเด็กสาวที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเป็นครูแต่ด้วยความยากลำบากของครอบครัวและภาระต่างๆมากมายทำให้เส้นทางสู่การรับราชการครูนั้นดูจะไม่ง่ายดายนักแต่ด้วยความตั้งใจและมีผลการเรียนที่ดีมาตลอดจนในที่สุดโอกาสก็มาถึงโอกาสจากการได้รับทุนการศึกษาพระราชทานมทส.ทุนการศึกษานี้ช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวเปิดโอกาสสู่การรับราชการครูให้กว้างมากขึ้นปัจจุบันนางสาวจินจุฑาศรีสงฆ์ก็สามารถรับราชการครูเป็นคุณครูแป๋วแหววอย่างในทุกวันนี้ครับ
เราเป็นผู้รับความรู้มาตลอดเราเป็นผู้รับโอกาสทางการศึกษามาตลอดคราวนี้เราเป็นผู้ให้บทบาทเราก็เปลี่ยนไปเป็นผู้ให้โอกาสทางการศึกษากับเด็กในบทบาทในบริบทของครูยากค่ะเพราะว่าเด็กแต่ละคนมีการเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกันแล้วก็มีพื้นฐานไม่เหมือนกันการที่จะเข้าให้ถึงเด็กแต่ละคนเนี่ยยากมากสไตล์เราก็คือใจดีค่ะเด็กบอกว่าครูแป๋วครูแป๋วดุแล้วหรอ เคยดุเด็กแต่ว่าเด็กเขาก็รู้ว่าเราดุแล้วเขาก็ไม่โกรธพอเขายอมรับเราต่อจากเนี้ยจะง่ายแล้วค่ะเด็กก็จะเปิดรับในสิ่งที่เราจะให้เขา อย่างที่หนูบอกว่าหนูเป็นเด็กบ้านนอกไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่มีโอกาสเข้าสังคมไม่มีอะไรเลยค่ะหลังจากได้รับทุนมาก็ได้เจอกับเพื่อนๆได้เจอสังคมที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กับเราเพราะว่ามทส.เขาเรียกกันว่าครอบครัวค่ะครอบครัวมทส.อยากจะขอบคุณทุนมทส.นะคะที่ให้โอกาสเด็กคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าอนาคตทางการศึกษาเนี่ยจะไปทางไหนจะหันซ้ายหรือว่าหันขวาจะได้เป็นครูหรือเปล่าก็ยังไม่รู้จะทำในสิ่งที่ตนเองรักได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยพอมีทุนนี้เข้ามาเปลี่ยนทุกๆอย่างให้ดีขึ้นอยากจะขอบคุณที่ทำให้หนูได้เป็นครูได้รับราชการครูเหมือนอย่างทุกวันนี้ค่ะ
คุณครูแป๋วแหววหรือนางสาวจินจุฑาศรีสงฆ์เป็นอีกหนึ่งบุคคลตัวอย่างนะคะ ที่ประสบความสำเร็จจากการได้รับทุนการศึกษาพระราชทานมทส.ซึ่งทุนการศึกษานี้นั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลให้กับนักเรียนเพื่อช่วยสานฝันและเติมเต็มโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดีมีความตั้งใจและเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะหมดเวลาสำหรับรายการ Will I Am ในวันนี้แล้วนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ